ตรง
คือคือคนที่อยู่ในบ้านเนี้ยมักจะทะเลาะกัน
อ่าทะเลาะกัน
อ่ามีความขัดแย้งกันพูดกันดีๆแบบสองสามคำก็ไม่ได้ละจะผิดใจกันละ
อืม อืม อืม
แล้วก็เลยทำให้สมาชิกที่เหลือของในบ้านเนี่ยไม่มีความสุขแม้กระทั่งไปอยู่ต่างประเทศอยู่อะไรมามาเจอกันเนี่ยแทนที่จะได้คุยกันเอ่อรักใคร่กลมเกลียวกันก็กลายเป็นว่าไม่มีบรรยากาศนั้นเกิดขึ้น
อืม
อืม
โอเคคือถ้าถามผมนะไอ้เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการอยู่ด้วยกันแล้วแบบมีปัญหาทะเลาะกันเนี่ยทานโทษนะคือถ้าถ้าอย่าว่ามันมันเป็นนิสัยส่วนบุคคลอ่ะ
อืมครับ
อ่าผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันลึกลับอธิบายไม่ได้อะไรอ่ะ
ครับ
มันเป็นแค่เรื่องของอีโก้ของคนมันเป็นเรื่องของ
อืม
นิสัยอ่ะ
ครับ
อืม
อืมที่มันไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั้น
อืม
ผมแค่อันนี้แล้วแต่นะบางทีเนี่ยมัน การที่เรารักกันหรือว่าเป็นพี่น้องกันดีๆเราไม่มีความจำเป็นจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาหรืออะไรอย่างงี้ก็ก็โอเคนะแค่
อืม
อืม
มีความรักต่อกันก็ดีแล้ว
ครับอันนี้มันมีเหมือนกรณีเรื่องของแม่แม่แม่เรื่องของพ่อพ่อแม่ลูก
อืม
บางทีบางทีอยู่ไกลๆกันรักกันมากกว่าใช่ไหมคุณบีใช่ไหม
ใช่ใช่คือคือบางทีเจอด้วยกันตลอดเงี้ยด้วยความที่เราก็โตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับต่างต่างคนต่างก็มีความคิดเห็นของตัวเอง
ครับ
อยู่ด้วยกันแล้วบางทีความคิดหรือว่าทัศนคติหรือการใช้ชีวิตมันมันต่างกันอ่ะ
อืม
มันก็อาจจะอยู่ด้วยกันแล้วไม่ค่อยสบายใจ
ครับ
อืม
การแวะเวียนไปหาก็อาจจะโอเคกว่าไหม
อืม
อืม
แต่ในด้วยอันนี้อันนี้เอาเรื่องไหนต่อเนี่ยงง
ครับ
ก็คือเอาสว่าสรุปว่าเรื่องที่แบบว่าพี่น้องทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะไม่เกี่ยวกับบ้าน
ไม่เกี่ยวอะไรกับบ้าน
ไม่เกี่ยวอะไรกับบ้านเลย
อืม
แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งอะไรลึกลับอะไร
ไม่มีเรื่องของ อือฮึ
ครับ
เป็นเรื่องของพฤติกรรมของมนุษย์
อืม
อืม
ค่ะ
มากกว่า ก็เอาเป็นว่าเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ถ้าถามผมนะส่วนตัวผมคิดว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องลึกลับอะไร
ครับ
อือฮึ
อืม
กรณีถัดมาคือกรณีบ้าน ตัวบ้านเนาะ
อืม
ครับ
โอเค คุณตาเนาะ คุณตาอาจจะเคยทำอะไรพวกนี้ก็ของพวกนี้มันเป็นของเฉพาะบุคคลครับ
อืม
ไม่ใช่ใครก็ทำได้
ครับ
ไม่ใช่สามารถสืบต่อกันแบบว่าโยนไปให้พี่ใหญ่เงี้ย
อืมไม่ได้ครับ
มันไม่ได้อ่ะอืมทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น
อืม
ผมอยากให้ตัดประเด็นนี้ไป
ครับ
ส่วนถ้าถ้าเราคิดว่าที่ผืนนั้นแรง ถ้าถามผมผมก็ตอบว่าแรงนั่นแหละ
อืม
เสร็จแล้วการที่จะไปอยู่ตรงนั้น การที่จะทำอะไรให้มันตรงนั้นมันดีๆอ่ะเราก็ต้องดีแบบแรงๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ถ้ายิ่งเราไม่ได้มีส่วนร่วมผมก็เลยถึงถามว่าพื้นที่นั้นของใคร
อืม
ถ้าเราไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ย ตัดใจได้ก็ดีนะครับ
คุณตุ๊กตาต้องต้องเข้าไปดูแลไหมหมายถึงว่ามันเป็นเหมือนมรดกร่วมอะไรอย่างนี้ไหมฮะที่คุณตุ๊กตาต้องเข้าไปดูแลกับคุณน้าอะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าจริงๆไม่ได้เกี่ยวเลยตรงนี้
อืม
คือตอนนี้คือเหมือนน้าคนที่สองเขาไม่เขาไม่มีลูกอะค่ะแล้วก็ไม่มีครอบครัว
ครับ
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 แล้วเขาก็เหมือนว่าหนูเป็นหลานคนโต อะไรเงี้ยค่ะก็แบบเออถ้าช่วยได้ก็ช่วยนะอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับผม
ก็
อืม
ก็คือถ้าต่อไปก็คืออาจจะเป็นของ คือเขาแจ้งว่าอาจจะเป็นของหนูหรือของน้องโจซี่อะค่ะโจเซฟินอะ
ครับ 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 คุณคุณตุ๊กตาครับพอมีความเป็นไปได้ไหมครับที่เหมือนกับเราจะสามารถคุยเอ่อกับสมาชิกในครอบครัวคุณน้าที่คนที่สองคนที่สามคนที่สี่อะไรเนี่ยเหมือนกับนัดคุยกันเปิดใจแล้วก็หาทางแก้ปัญหาร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยฮะ
คุยไม่ได้หรอก
เคยมาแล้วค่ะ
คุยไม่ได้ หมอบีบอกคุยไม่ได้
เคยมาแล้ว
อ
ครับอืม
คือต่างคนต่างมีอีโก้ว่าเออฉันก็เป็นลูกตานะ
อ๋อ
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ฉันก็มีของของฉันนะฉันก็มีเซนส์ของฉันนะฉันดูดวงได้นะ
เออ ครับ เออ
อืม
ฉันนั่นฉันนี่ได้มันก็เลยแบบ
อ่าโอเคอันเนี้ยอีโก้จริง
เออ พูดไม่ได้
ไม่แล้วแล้วของพวกเนี้ยครับ belief อะความเชื่อความศรัทธาของคนเนี่ยเป็นสิ่งที่
ๆอือฮึ
ใช่
เอ่อแก้ไขยากที่สุดเพราะฉะนั้นผมว่านะเอาไม่รู้สิคืออันนี้แล้วแต่นะครับตามสบายแต่ถ้าถ้าถามผมก็คือว่าเราอย่าไปสนใจกับไอ้เรื่องทรัพย์สินที่เป็นสินทรัพย์ที่มันเป็นเรื่องของภายนอกอะ
ครับ อืม
มันทำให้เราเป็นทุกข์โดยเปล่าประโยชน์การถ้าเรา
ค่ะ
มันมีความจำเป็นอะมันเครื่องร้อยรัดชีวิตเราไปโดยอาจจะไม่เกิดประโยชน์ถ้าเราไปยึดติดกับตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เรา
ค่ะ
move on ไปไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็แค่ว่าถ้ารู้ว่าคือของมันจะเป็นของเราครับมันก็เป็นของเรา
ครับ
อืม
ถ้ามันไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ใช่ของเราเพราะฉะนั้นอย่า
ครับ
หนูมี
ไปใส่ใจมันมาก
ครับคุณลูกตาว่าไงนะฮะครับ
หนูมีความรู้สึกแค่ว่าหนูอยากจะให้ยายอยู่กับที่ได้แล้วเพราะว่ายายแปดสิบกว่าแล้ว
อ๋อ ย้ายไปย้ายมา
ตอนนี้ยายอยู่กับใครเป็นหลักอะครับ
ใช่ ไอ สิ่งที่ไม่สบายใจตอนนี้คือเหมือนใช่เราเราเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้แต่คือหนูอยากให้เขาเห็นสังขารยายตอนนี้ว่ามันไม่ไหวแล้ว
ครับ
อืม
ตอน
ไม่อยากจะพาให้ยายตะเวนตะเวนไปไหนแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าบางที หนูก็มีส่งเงินส่งของไปให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับตอน
แล้วบางทีหนูก็ขอให้เขามาอยู่กับหนูสักเดือนนึงอะไรเงี้ยแต่เขากลายเป็นว่าเขาห่วงบ้านเขาพอเขาห่วงบ้านของลูกๆเขากลายเป็นว่าพอเขาไปแล้วเขาไม่สบายเขาก็ตะเวนไปกับน้าหนูไปจังหวัดนั้นไปจังหวัดนี้ไปไหว้นั่นไหว้นี่อะไรเงี้ย
อืม อ่าอ่าเข้าใจ
อืม
ผู้ใหญ่
อืม
แล้วมันทำให้หนูไม่สบายใจ
จะติดที่ด้วยอืม ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วพูดถึงอะ
อืม
ส่วนอันนี้ขออนุญาตพูดตรงๆนะ
ครับ
การที่เรามีความปรารถนาดีหรือว่าเขาเรียกว่าความกรุณาเนาะมันมีเมตตากรุณาใช่ไหมครับเมตตาคือการปรารถนาให้เขามีความสุขอยากให้คุณยายมีความสุขกรุณาคือไม่อยากให้คุณยายทุกข์
อืม อืม
สิ่งเหล่านี้ก็ตามอ่ะถ้าบางทีมันมากจนเกินไปอ่ะครับ
ครับ
เราก็เป็นทุกข์ใจโดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ทำเท่าที่เราทำได้ทำหน้าที่ของเราให้ถึงพร้อมให้ดีที่สุด
อืม
ส่วนผลมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยอันนี้เอาพูดตรงๆนะภาษาบ้านๆชาวบ้านเขาเรียกว่าแล้วแต่เวรแต่กรรม
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เราเป็นหลานเนี่ยครับเพราะว่าเราเป็นหลานใช่ไหมเรามีความปรารถนาดีอยากให้คุณยายมีความสุขอยากให้คุณยายแบบไม่มีทุกข์
ครับ
อืม
ให้ดีขึ้นเราก็พยายามช่วยเหลือเท่าที่ทำได้
อืม
ทำโดยไม่ต้องคิดหวังอะไร
ครับ
ส่วนสุดท้ายแล้วยังไงยายเขาก็ต้อง ดูกับอยู่กับลูกเขาอยู่แล้ว
ครับผม
อืม
ถูกไหม
ใช่
เราพยายามทำเท่าที่ทำได้แล้วกันครับ
ครับ
ก็แต่ว่าถ้าถามผมก็คือ เอ่อผมขออนุญาตตัดเรื่อง อะไรอะ
เรื่องไสยศาสตร์เรื่องอะไรไม่มีในที่ดินนี้นะครับ
เรื่องราว ใช่เรื่องราวลึกลับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวอะไรกับคนรุ่นหลัง
อ่า ครับผม
อืม
เสร็จแล้วถ้า ก็จริงๆผมว่าคุณตุ๊กตาก็รู้อยู่แหละเพราะว่าเออในบรรดาเรียกว่าอะไรอะ
น้า
น้าใช่ไหมน้าป้าหรืออะไรผมไม่รู้
น้าน้า น้าครับน้า
น้าเนาะ
น้าทั้งหมดครับ
อ่าน้าน้าเนี่ยคือเขาจะมูแบบไหนเขาจะศรัทธาอะไรก็ไม่รู้แหละ ของพวกนี้มันเห็นกันอยู่ว่าถ้าทำได้จริงมันต้องดีจริง
อืม
หรือมันต้องแก้ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำแล้วมันยังเหมือนเดิมชีวิตก็ยังแย่เหมือนเดิมเราก็จะเปลี่ยนเวียนไปเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
ทุกที่ที่เราไปเนี่ยเรื่องธรรมดาเวลาสมมติ
ครับ
อือฮึ
พี่ใหญ่ทุกข์อยู่
ครับ
หรือธรรมดาพี่ใหญ่ไม่เป็นไรเลย
อืม
เดินผ่านไปแล้วมีไปหมอดู
ครับ
หรือ สำนักสงฆ์อะไรทุกอย่างเข้าไปอ่ะเขารู้แล้วคนนี้มาต้องมีความทุกข์
อ่า อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเขาฟันธงก่อนเลยว่า
ครับ
โดนของ
อ่า
ถ้าพี่ใหญ่เอ่ยปากพูดพูดถึงเรื่องความรักปุ๊บอ่ามีชู้
อืม
อ่าทำเสน่ห์อะไรก็ว่าไป
ครับ อ่าอ่าครับ
คือมันก็จะพูดถึงทรัพย์สินคือพูดตรงนี้พอพูดปุ๊บเนี่ยเขาจับได้เลยว่าเป็นเรื่องอะไร
ครับ
อืม
อันนั้นก็เป็นไปได้ อันนี้ ขอโทษนะคุณตุ๊กตาเองอ่ะก็ ผมไม่รู้ขออนุญาตพูดอาจจะพูดตรงไปนิดนึงนี่ไม่มีปิยวาจาเหมือนกัน <laughs> คุณตุ๊กตาครับ อย่า มัวเมาในบุญมากเกินไปนะครับ
อย่ามัวเมาในบุญมากเกินไปฮะอันนี้หมอบีต้องขยายความครับ
ผมเข้าใจนะว่าบุญเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมครับแต่ว่าเราควรจะเข้าใจแล้วแยกแยะบุญให้ถูกว่าบุญไม่ใช่การเข้าวัดอย่างเดียว
ครับ อืม
อืม
ค่ะ
โอเคไหมครับบางทีเนี่ย
ใช่ค่ะ
การทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีใช่ไหมครับเรารับผิดชอบงานการของตัวเองให้ดีทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีทำหน้าที่เป็นผู้ร่วมงานที่ดีมีความเมตตากรุณาต่อกันให้อภัยคนที่ทำอะไรไม่ดีแล้วกระทบเราอย่างเงี้ย
อืม
เหล่านี้เป็นบุญทั้งนั้น
ครับ
ซึ่งผมว่าคุณตุ๊กตามีโอกาสที่จะทำอะไรพวกนี้เยอะมากๆเนาะ
อือฮึ
ค่ะ
ไม่ใช่เข้าเข้าวัดแล้วเป็นเป็นคำตอบอย่างเดียว
ครับ
ครับผมครับ
แล้วเมื่อกี้ในไลฟ์มีคนถามว่าคุณบีครับ
หนูชอบหนูชอบส่งแผ่นทองหล่อพระแล้วก็เขียนชื่อทุกคนในบ้าน
อ่าโอเค้อันนั้น
โอ อันนี้ก็ดีคุณตุ๊ก
ครับ
ค่ะ
ไม่แต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับคือคือบอกการเข้าวัดเขียนชื่อแผ่นทองเนี่ยดีไม่ได้บอกว่าไม่ดีดีแต่ว่าเราอย่าลืมว่าบุญมันมีตั้งหลายอย่างนะบุญกิริยาวัตถุสิบใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อืม
ลองดูว่าอันไหนที่เราทำเยอะแล้วทำถึงแล้วทำต่อไป
อืม
อันไหนที่ยังไม่ค่อยได้ทำก็ทำเพิ่ม
ครับ
อืม
อะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าถ้าเราไปมุ่งอย่างเดียวใช่ไหมครับเราไม่ได้ชำระล้างจิตใจของเราให้มันผ่องใสขาวสะอาดบริสุทธิ์ตลอดเวลาอย่างเงี้ยการภาวนาทำการทำกรรมฐานอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
ก็ก็เป็นอันหนึ่งที่ที่น่าทำเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วก็ฝากอีกนิดนึงก็คือว่าคุณตุ๊กตาจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนที่มีศักยภาพในชีวิตสูงมาก ถ้าไม่ติดใน บางเรื่องบางเรื่องเช่นติดเรื่องราวในอดีตติดเรื่องศรัทธาความเชื่อที่อาจจะหนักพอสมควรอะไรเงี้ย
อืม
คุณตุ๊กตาจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะมากเลย
อืม
อืม
หนูมีความรู้สึกว่าพอหนูเจอเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเยอะๆจากแต่ก่อนหนูก็ไปหลวงพ่อจรัญแบบไม่มีเหตุผลก็ไปรู้สึกแค่ว่าไปทำกับท่านแล้วสบายใจ
อืม
ก็ไปไปนั่งสมาธิบางทีไปคนเดียวสามวันห้าวันเจ็ดวันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
บางทีก็มานั่งก่อที่บ้านทำที่บ้าน บางทีไม่จำเป็นว่าต้องมีความทุกข์แล้วก็ทำรู้สึกอยาก
อืม
ครับ
ทำก็ทำแต่
อืม
ครับผม
พอ พอเหมือนแบบว่ารู้สึกปีสองปีเนี้ยค่ะรู้สึกว่า มันชอบถามตัวเองว่าทำไปทำไม
อืม
อย่างเงี้ยค่ะมันพยายามเรียกศรัทธากับให้กลับมาเหมือนตอนนั้นที่แบบ เออไม่ต้องตั้งคำถามว่าทำทำไมทำแล้วสบายใจก็ทำ
อืม
แต่ตอนนี้คือเวลาเราจะทำอะไรเรารู้สึกว่าทำไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ครับ
ก็เนี่ยเนาะมันก็เป็นแบบทดสอบใช่ไหมฮะว่าพอเรามีความทุกข์ในใจอย่างเงี้ยเราดูซิว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเราทำได้จริงเราสามารถเอาธรรมะมาแก้ไขปัญหาสามารถทำให้ใจเราสงบได้มีปัญญาได้แก้ไขปัญหาได้อันนี้คือสิ่งที่การเรียนรู้จากหลวงพ่อครูบาอาจารย์มาแล้วใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยครับ
อืม
ครับ
อืม
วันนี้ผมชอบ keyword คำหนึ่งของหมอบีที่แบบว่าไม่ใช่เฉพาะคุณตุ๊กตาที่ไปใช้ได้ก็คือคำว่าปิยวาจานะครับคือมันอาจจะเป็นการที่แก้ปัญหาอะไรหลายๆเรื่องได้ดีกว่าการไปแก้คุณไสย
อ่า ครับ
อ่ามันอาจจะเป็นการแก้ความไม่สบายใจของเราความเอ่อไม่สบายใจของคนในครอบครัวอะไรถ้าเรามีปิยวาจาเนี่ยจะช่วยได้เยอะเหมือนกัน
ใช่
เออเราจะแก้ศรัทธาในใจเราก็คืออยู่ที่เราเองถูกไหมคะ
ใช่ครับศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จเพราะนั้นเราต้องมีศรัทธาในตัวก่อนศรัทธาแปลว่าอะไรเพราะความเชื่อ
อืม
เชื่อว่าทำดีแล้วอ่ะมันดีทันทีเลย
อือฮึ
อย่าอย่าเชื่อว่าทำดีเราต้องได้ดีตอนนั้นนะไม่ใช่นะแต่ถ้าเชื่อว่าทำดีปุ๊บมันเกิดความดีเกิดขึ้นเวลาทำชั่วปุ๊บมันชั่วทันทีเลย
ครับ
ครับ
นะเพราะนั้นเรายึดมั่นในสิ่งที่มันดีงาม
อืม
เนาะเราไม่ต้องไปสนใจว่าผลมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเธอทำแล้วมันสบายใจก็โอเคเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเอาจริงๆอ่ะพอเราเหงาอย่างเงี้ย
ครับ
ลองหาวิธีการ <laughs> อะไรยังไงให้มันเอ่อการไปวัดก็ก็ดีนะแต่ว่าผมว่าก็มีอีกหลายวิธีการที่ที่น่าน่าทำเหมือนกัน
อือฮึ ครับ อืม
ครับ
แล้วก็ถ้าคุณตุ๊กตาตัดเรื่องพวกนี้ได้นะตัดเอ่อศรัทธาที่มันเข้มแข็งมากๆจนเกินไปให้มันให้มันมีความพอดีพอดี รับผิดชอบทำบุญทำทานให้มันมีความพอดีเหมือนกันเนี่ย
อืม
คุณตุ๊กตาจะเห็นหนทาง อืมแล้วก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วควรจะไปไหนควรจะทำอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
ครับ
แน่นอน
ครับผม